Bluewater นะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเอ่อเมื่อกี้ผมพูดเปิดคลิปหรือยัง น่าน่าจะเปิดแล้วแหละ ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับไอเทมฟรีนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Vans Skate headphone ใน map Vans World เนาะเดี๋ยว link ทิ้งไว้ด้านล่างเหมือนเดิมเนาะส่วนคลิปเล่นเกมหรือคลิปแบบ เนี่ย ก็ท่านผู้ชมน่าจะรู้แหละ ผมขอพูดเรื่องประเด็นส่วนตัวก่อนเลยนะครับ ก็คือจากที่ดูมาจากโพสต์ล่าสุดที่ผมบอกว่ายอดวิวผมตกนะฮะก็มีคนมาแนะนำให้ผมเล่นเกมนะ ก็ ผมจะทำคลิปสอนของฟรีเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีการเล่นเกมด้วยนั่นเองเนาะซึ่งอาจจะมาทีละช่วงๆนะฮะก็คือแบบ คือถ้าเกิดอารมณ์ผมอยากจะตัดต่อก็คือมันจะมีนั่นเอง แต่ว่าส่วนมากเนี่ย เจ้าของช่องมันขี้เกียจตัดต่อ เพราะฉะนั้น ก็มีแต่คลิปสอนของฟรีนี่แหละที่แบบใส่แค่เพลงเนาะส่วนถ้าอยากให้มีคลิปเล่นเกมก็ อาจจะแบบต้องตัดต่อเล็กน้อยนะฮะ ก็โอเค เราพูดถึงประเด็นส่วนตัวเสร็จแล้วเนาะ ก็ผมจะมาบอกวิธีการรับ headphone ก่อนเลยก่อนอื่นเลยเนี่ยท่านผู้ชมต้องเข้า map Vans World มานะ หลังจากนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมเข้ามาตรงนี้แล้วท่านผู้ชมมายัง Vans Apple ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะ ก็ให้เราเข้าไปเลย ร้านแรกซ้ายมือนะ หลังจากที่เราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะบอกว่า f i t e m invisible อ่าไอไม่ใช่ดิ available available เออ un until เนาะ item นั่นแหละ มันคือ free item ของเดือนนี้นะครับ ก็เราสามารถกดรับไปเลย กด E ค้างไว้นะ นี่เรียบร้อยเราได้มาแล้วนะครับ ก็ให้รีบมารับก่อนนะฮะ คือผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนไอเทมแบบแต่ก่อนไหมที่แบบมันจะหมดวันเดียว แล้วก็แบบเปลี่ยนไปเป็นอันอื่น แล้วก็วนซ้ำรอบๆอย่างเงี้ย ก็ให้รีบมารับนะครับ คืออันนี้เขาบอกว่ามันเริ่มที่ยี่สิบหก of August นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะหมดเขตวันที่ ยี่สิบหก หรือเปล่าของ August อันนี้ให้รีบเรียบรับก่อนนะฮะก่อนมันหมด โอเคก็ขอจบคลิปเลยกันนะทำไมเตียวทำไมตัวผมมันเป็น noob วะเนี่ย ก็วิธีการรับตัวไอเทมฟรีที่มีชื่อว่า Vans Skate headphone ก็มีเพียงเท่านี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอย่าลืมซื้อกลุ่ม discord ติดตามแฟนเพจด้วยอย่าลืมซื้อกางเกงและสิ่งนี้และไปวิ่งนั่นแหละบาย เมื่อย